ลักกี้
มาดูสิในหนูมาตรงไหนอ่ะแล้วตัวนั้นไม่ใช่เหรอลูก หืม โทรหายัง โทรหาแม็กกี้ยังลูก
แมวกี้ไปคนเดียว
ไปไหนคะ
แมวกี้ไปแมวกี้ไปคนเดียว
อ่ะลองโทรดิ
ก็ไปคนไหนไปคนเดียวไม่ได้ ไม่ได้ลูกมันไม่ได้ แต่พี่พาไปแค่พ่ออย่าไปคนเดียวยาย ก็จะไปคนเดียวไงคะ อยากไปไหนก็ไปคนเดียวไม่ได้เลยเห็นไหม อย่าพูดฟังอ่ะก็จะไปขึ้นข้างบนเล่า อะไรกันที่นั่นมั่วโอ้ อีกอะ
อ่ะ
อะไร อะไร
ตรงเจอไหมลูกแม็กกี้หาเจอยังคะ
เมื่อกี้
อยู่ไหนอ่ะ
เมื่อกี้
อืม ตกลงเจอไหม
เมื่อกี้
อืม แม็กกี้อยู่ไหน เจอไหมคะ
สิ
เมื่อเช้าหนูกินข้าวอ่ะมีเปล่า หนูไว้ไหน เอ้าเจอไหมดูสิ
ไม่เจอ เมื่อกี้
เจอยังคะ
ไว้ตรงไหน ก็ซักผ้าอยู่เนี่ยมันก็จะไปข้างบนอีก ก็แม่ว่ะแม่มาคิดตังค์อ่ะจะไปเที่ยวอะไรไปดูสัตว์ดูสัตว์กัน เรียกจะไปไหนคนเดียวอ่ะ หนูร้อนเลย ก็จะไปซักผ้าอีก ใครโทรมาก็ไม่รู้
อ่ะแล้วนี่ล่ะลูกแล้วนั่นกี้เปล่า นั่นน่ะที่นอนน่ะใช่กี้ไหม <laughs> เจอแล้วนี่ไง กี้ <laughs> กี้บอกอยู่นี่ไง